กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้พอเที่ยงได้มาติดตามตัวเลขกับป้าแย้มเนาะครับผมเพิ่นซื้อป้าแย้มแต่ว่าเป็นย่าน้องแยมครับผมโอ้ยมาถือมาตลอดเลยว่าซั่นได้ปุ๋ยกันน้อนย้อนน้องแย้มนี่แหละครับผมเพิ่นจับให้ได้พอใบกั้งหน้าบ้านก็ย้อนน้องแย้มนี่แหละครับเพิ่นจับให้งวดที่ผ่านมาก็จับให้แปดห้าสองแต่ว่ามันออกเลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนาะครับผมเนาะกับห้าศูนย์ถือทั้งล่างทั้งบนครับผมท่านผู้ชมงวดนี้ก็จับให้แล้วบ่พลาดแล้วครับถือว่า เอฟ ซี เป็นคนโชคดีแล้วครับงวดนี้ตามจริงมาหาป้าแย้มนี่หายากเลยครับผมบ่ค่อยเห็นและอีกอย่างน้องแยน้องแย้มเพิ่นก็บ่ค่อยได้จับให้ง่ายๆครับผมแต่ว่ามามื้อนี้น้องแย้มจับให้เรียบร้อยครับผมเป็นเลขสามตัวท้ายเนาะพอเที่ยงจะบอกทั้งหมดหกตัวเจ้าแค่สามตัวท้ายเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับว่าเป็นเลขตัวใดชุดใดเรื่องเล่าสิเป็นยังไงเดี๋ยวให้พอเที่ยงใจพี่น้องไปฟังจากปากป้าแย้มเองเนาะครับผมเนาะป้าป้าแย้มย่าน้องแย้มเอาครับผม <laughs> บอกไปก็สับสนเนาะอ่ะเดี๋ยวไปฟังเองครับผมว่าเป็นเลขตัวใดชุดใดแต่ว่าก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับคุณย่าแม่
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ย่าน้องแยมเนาะครับผมเนาะ
สวัสดีค่ะป้าแย้มสวัสดี
ป้าแย้มบ่
ค่ะป้าแย้มป้าแย้ม
ป้า ป้าแย้มอันเป็นย่าของน้องแย้มครับผมโอ้ยจะเป็นเพิ่นแสดงน้ำกันเนาะ <laughs> ทั้งย่าทั้งหลาน
หลานแย้มย่าแย้มเนาะ
เออพอเที่ยงก็เลยงงนะครับผมอ่ะงวดที่ผ่านมาครับผมน้องแย้มจับให้ได้สามตัวตรงๆสองตัวจังๆงวดนี้เพิ่นว่าจับให้เรียบร้อยล่ะแม่นบ่ครับผมป้าแย้ม
แม่น
โอ้เพิ่นจับให้ตัวใดครับงวดนี้ป้าแย้ม
สี่แปดห้า
สี่แปดห้าอืมความฝันไปป้าแย้มเองมีอยู่บ่ครับผม
บ่มีแล้วฝันเห็นอันเด็กน้อยเต็มเฮียนอยู่กับพ่อ
ฝันเห็นเล็กหน่อยผู้ใดเล็กหน่อยเลยครับ
แต่ว่า <coughs> จักเด็กน้อยม่วนใดบุล่ะแต่ลูกหลานเจ้าของนี่ล่ะ
แต่ว่าเป็นลูกหลานเจ้าของ
แม่น
มาเต็มอยู่เฮือน
เออมาเต็มอยู่เฮียนแลนนำหมู่นั่นกับพ่อพ่อที่ตายไปแล้ว
อ๋อแต่ว่าลูกหลานนี่ยังยังอยู่
ยังยังอยู่
อืมแต่ว่าพ่อนั่นเสียชีวิตไปแล้ว
แม่น
แบบนี้ต้องถามบ้านเลขที่นำเด้จ้าป่อ
ค่ะ
ต้องบ้านเลขที่นำเด้
อืม
ถึงว่าตัวเลขน้องแย้มจะมีแล้วแต่ว่าก็อยากได้บ้านเลขที่คือเก่าว่าฝันว่าพ่อเพิ่นมาหา
แต่ว่า แต่ว่าคันแต่เก่าเราเราฝันเห็นพ่อเรานี่ป้าแย้มนี่มักมาอายุได้เนาะตอนนั้นแม่นบ่ป้าแย้ม
อืม อายุเห็นบ่อันถือลอตเตอรี่หาใบนั่นก็
แม่น
สามศูนย์เจ็ดนั่น
โอ้
อายุเราเนาะ
อืม
แม่นบ่หรือบ้านเลข
อายุ
บ่แล้วอายุเพิ่นนั่นเจ็ดสิบหก
ที่ อายุเพิ่น
อายุเจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบหกปี
สามศูนย์หกนี่มาแต่ไสซั่นบ้านเลขที่บ่
อืม
แต่บ้านเลขที่ตัวนั้นนั่นตัวนั้นนั่นสามศูนย์เจ็ด
โอ
บ้านเลขที่นั่น
้
ที่ถือลอตเตอรี่ห้าใบนะอืม
อื
ได้บ้านเลขที่
ม
นี่อะไรบ้านเลขที่
อื
ในบ้านเลขที่
ม
หมุนสี่ครั้ง
แต่ว่าคันเลาฝันเห็นพ่อเลายามใด หมานคุเทื่อ
มันก็สิบ่เป็นบ้านเลขที่คือเก่าบ่งวดนี้ก็ฝันว่าพอมันมันจะนั่งอยู่บ้านกับลูกกับหลาน
ค่ะ
มัน
สาม
มันต้องเอาลงไว้เด้
สาม สามศูนย์เจ็ดแม่นบ่ป้าแย้ม
อืม
สามศูนย์เจ็ดเนาะ บัด
เอาเอาบ้านเลขที่แล้วลงไว้เพราะเพิ่นฝันงวดนั้นก็ฝันว่าพอ
แต่อันบ้านเลขที่เจ้าของนั่นสามหนึ่ง
เอาที่เพิ่นเพิ่นมานั่งกันเด้อยู่บ้านเลขที่หยังไป
เพิ่นก็อยู่อันหน้าบ้านนั่นล่ะแต่ว่าเฮียนเพิ่นก็นี่ติดกันน่ะนะ
โอ
ติด้ติดกัน
เฮือนเพิ่นก็ติดกันอ๋ออ๋อบ้านเลขที่ของเพิ่นนั่นสามศูนย์
เออ เออติดกัน
สามศูนย์เจ็ด
เจ็ดครับผมซึ่งป้าแย้มเคยฝันละครั้งหนึ่งลักษณะแนวนี้ฝันเห็นผีพอนี่ล่ะมันถือลอตเตอรี่สาม ตัวตรงๆเป็นเลขท้ายเนาะ
เลขท้ายหมุนสี่ครั้งหมุนสี่คืรั้ง
อ มอันนี้ก็ลองเบิ่งครับผมเนาะสามศูนย์เจ็ดสี่แปดห้านี่เป็นน้องแย้มจับให้ครับผม
จ้ะ
อืมเลขมีจะมีอยู่สองชุดเด้อครับผมท่านผู้ชม เป็นอย่างต้องมาถามว่าน้ำปลาแย้มน้ำเพราะว่า ถ้าบ่มีเลขน้องแย้มนี่พอเที่ยงกะ บ่ค่อยอยากถามดอกครับแต่ว่าเพิ่นว่าน้องแย้มจับลอตเตอรี่ให้แล้วพอเที่ยงเลยว่าอยากเอาไปฝากพี่ตอนน้องพอเที่ยงจำได้มามาคลิปแรกตอนนั้นมาถ่ายกับจ่าปอ
ค่ะ
เพิ่นว่าน้องแย้มจับให้อีหยังก็คือตอนนั้นเหรอผิด
สามศูนย์หกเนาะ
ผิด แม่นบ่เป็นสามศูนย์หกบ่
จำบ่ค่อยได้
บ่
มันโดนแล้ว
เออมันโดนแล้ว
แต่ว่ามันผิดมันผิดเลขท้ายหรือหรือเลขหน้าคือผิด
เลขหน้า
ผิดเลขหน้าแต้มเดียวเนาะ
อืม เออคันแม่นบ่ผิดเลขหน้า
อาจารย์ถือสามตัวตรงเลย
สามตัว
โอ้ยเอฟ
ให้ประจำ
ซี ถามหาว่าสันว่าไปเอาอีกใน
ค่ะ
นี่ไปบอกเพิ่นอยู่เฮียน
เด้อไปตามหา
<laughs> อยู่หั่น
มาบอกฮอดเรือนเลยรอบ
เออ
สองหก นั่น
แม่นบ่
เลยได้
อื
สองหกกับศูนย์หก
ม
สองหกศูนย์หกไล่กันเลยเนาะ
อืมไล่กัน
อ๋อส่วนมากมีแต่น้องแย้มจับให้
แม่นค่ะ
อืม
มีแต่ตัวเลขของน้องแย้มนี่ล่ะสำคัญเลย
บัดนี้สี่หกก็ถูกเด้
สี่หกก็ถือก่อนหนึ่งหันก่อนหน้านี่
ถือ ถือ เออก่อนหน้านี้ถือ
อื มไล่ๆมา
ถูกมาทุกงวดว่า
ทุกงวดบ่ค่อยเว้น
อืม
บ่เว้น
คันเว้นนี่ก็กรณีที่จ่าป้อหาป้าแย้มบ่พ้อ <laughs>
งวดหนึ่งก็ ได้ปุ๋ยงวดสองงวดสามมาก็ได้อันนั้นนี่มาไว้อยู่เฮียนนะ
ได้มาเรื่อยๆค่ะ
ซื้อผ้าใบผ้าหยังมา
ก็แสดงว่า
โอ๊ย
เอฟ ซี โชคดีที่สัตว์งวดนี่
แม่นค่ะ โชคดีหาป้าแย้มเจอเดะงวดนี้เนาะ
บ่ได้มาหาเจอซื่อๆมีน้ำซ้ำน้องแย้มจับลอตเตอรี่ให้เรียบร้อย
แม่นค่ะ
อืม
แต่ว่ามื้อวานก็ถามเนาะ ยังบ่ทันได้ สงสัยจับมื้อเช้า
อื
บ่ทันได้ดอก
ม
โชคดีแล้วพ่อเทือง
โชคดีโชคดีครับผมพอเที่ยงมากกะกะว่าสิมาหาน้องแย้มอยู่หรอกแต่มื้อนี้มันบ่แม่นวันหยุดเนาะครับผมเนาะ
อืมต้องตัด
พอดีมาเจอคุณคุณยามาเจอยาน้องแย้มมาเลี้ยงงัวพอดี
ต้องตัดเอาที่หั่น
ก็ ตัดเอานี่นี่ได้บ่ครับ
เออนั่นล่ะ
ตัดเอาในแปดเอาสี่แปดห้าแม่นบ่
อืม แปดห้าแปดสี่น่ะห้าสี่นั่นล่ะ
อืม เลขจับให้อืมเอานะครับผมเนาะก็สิประมาณนี้แหละเพราะว่าความฝันเพิ่นมันก็บอกแล้วว่า
อืม จ้ะ
ฝันเห็นผีพอมานั่งอยู่เฮือนเพิ่นแล้วก็มี
เออพี่พ่อก็อายุเจ็ดสิบหกพ่อน่ะ
แต่ว่าบ่ได้ติดอายุไปให้เนาะ
เอาติดติดเอาอยู่เพิ่นไปนำเนี่ยสั่น
แต่ว่าอายุนี่ก็สิบ่ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ จั่งซี้ก็สิบ่ได้บ่พ่อเทืองนี่ เพราะว่ามันตรงคล้ายๆกันกับบ้านเลขที่นี่เด้ สามศูนย์เจ็ด
ของเพิ่นอายุหลายปานใดก็
เพิ่นก็สิบ่ตัดบ่เพิ่นเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบหกบ่ว่าแต่เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบหกอืม
เจ็ดสิบหก
โอ้ย
เจ็ดสิบหก
เอาเจ็ดสิบหกเนาะ เดี๋ยวติดลงให้
อืม
เจ็ดสิบหก
ความฝันน่ะว่าผีพอมานั่งอยู่บ้านครับผมกับลูกกับหลานเต็มหนึ่งเนาะครับผมเนาะ
เพิ่นก็แล่นนำก้นพ่อนี่ล่ะแต่ว่าพ่อบ่แนมหน้ามาเด้เด็กน้อยสามคนน่ะ
ค่ะ
แล่นนำก้นพ่อที่ตายไปแล้วน่ะ
ลูกหลานนั่น
ลูกหลานน่ะ
อื
อืม
มตามจริงลูกหลานนั่นเพิ่นอยู่นี่อยู่บ่หรือว่าอยู่
อยู่นี่ล่ะสามคนน่ะลูกหลานนั่น
อ๋อ
อืม
พวกนั้น
มีแต่เด็กน้อยๆหลานน้อยทั้งสามคน
อืม
อื
เพิ่น
มมันก็ไปเขากับบ้านเลขที่ได้อีกหน่อยสามคนเนาะสามศูนย์เจ็ด <laughs> ว่าเตะก็โกคือว่าล่ะครับผมท่านผู้ชมอ่ะเอาไปแย่อันยกให้พี่น้องเพิ่นแคปหน้าจอยเบิ่งหน่อยครับผมเอาเดี๋ยวพอเที่ยงสรุปให้ฟังเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวพอเที่ยงสรุปให้ฟังสี่แปดห้านี่เป็นเลขของน้องแย้มครับผมบอกยาอุ้ยปุ๋ยก็ได้ย้อนน้องแย้มซื้อสิ่งซื้อของพาใบกลางหน้าบ้านก็ได้น้องนอนแย้มจับลอตเตอรี่ให้ครับผมถือกสามตัวก็ถือกถือกสองตัวก็ถือกงวดสี่หกก็ได้งวดหนึ่งหันได้แต่ว่าคือสิเมนใต้ดินเนาะ
ค่ะแม่น <laughs>
อืม
แปดหาสองนี่คือสิใต้ดินเนาะ
ใต้ดิน
แล้วก็หาศูนย์อีกครับผมงวดนี้จับให้เป็นสี่แปดห้าเด้อครับผมท่านผู้ชมอันแอดมินเขาก็เขียนกำกับไปบอกอยู่แต่ว่าป้าแย้มนี่เพิ่นว่าฝันว่าผีพอมานั่งอยู่เฮือนเฮือนเก่าของเพิ่นปรากฏว่าลูกหลานแลน้ำกลนแซวสะอยู่ว่าซั่นคันฝันลักษณะนี้มันเคยออกบ้านเลขที่เพิ่นเคยถือลอตเตอรี่ห้าใบซ้อนเลยครับผมห้าใบรวดเลยสามศูนย์เจ็ด สามศูนย์เจ็ดนี่เป็นบ้านเลขที่ผีพอครับผมราคาอายุเพิ่นเจ็ดสิบหกปีเอ้าคือสิละเอียดอยู่เนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะพอเที่ยงกับแจ้แจงให้เรียบร้อยละถ้าท่านใดชื่นชอบเลขน้องแย้มกับสี่แปดห้าไปแย้มว่าถ้าบ่มักสามตัวก็ตัดเอาครับผมแปดห้าห้าแปด สี่ห้าห้าสี่หรือว่าแปดสี่สี่แปดเอาสุดท้ายนี่ให้ทุกท่านโชคดีโชคมาแล้วครับครับผมท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับผมร่ำรวยเงินทองครับผมอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมเนาะซื้อสี่แปดห้าเลขน้องแย้มให้ถือสามตัวตรงๆสามศูนย์เจ็ดให้ถือจังๆครับผมเลขท้ายสามตัวแล้วก็เจ็ดหกให้ถือสองตัวเป๊ะๆคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าก่อนจากกันคือเก่าครับผมท่านผู้ชมพอเที่ยงเอาของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นของใส่ขาใส่ขายสีพึ่งน้องช้างผู้ใดอยากได้ไปใส่ขาใส่ขายไปฟังรายละเอียดจากปากปูเลยครับผมขอบคุณหลายๆครับไปแย้มขอบคุณหลายๆครับ
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลงเครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหักผู้ชายเห็นผู้ชายหลงหรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขายเคยมี เอฟ ซี เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยงแต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้วขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็นเอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆจากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ เอ่อ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เออเขาเองของเขาในตัวของเขาเอง
อืม
อันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูประหลาดก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ฝากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันไม่คุ้น
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับมันแล้ว
เออเออ
<laughs> เป็นเป็นเป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็นนี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิ้วดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างคือกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์รัตนบลคือปู่รอดทงศรีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ่าย
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา